ถูกต้องครับ เดี๋ยวคุณติเน้นแหกขาในท่านะ บิดตัวด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อ่ะอีกด้านหนึ่งครับ บิดตัวไปยิ้มหวานสวยๆซีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เดินขากลับ เปลี่ยนข้างได้ไหม ทรงตัวไว้ กางขาซ้ายออก กางขาขวาด้วย แล้วก็สลับข้างกัน ขาอีกข้างหนึ่งล็อกล็อกสวยๆล็อกด้วยเข่าแล้วไปเกี่ยวไปแล้ว ล็อกด้วยเข่าคอแล้วล็อกก็ปักเลย ถ้าไม่ไหวกลับมาก่อน เข่าชิดขาชิด สวยครับ โอ้โหยืนสวยเก่งก็ท้องไว้
สวยยังไงเนี่ย
เอ้าก็นิ่งขึ้นยังไงคุณดิ สวยขาเริ่มตรงแล้ว ติงลงทิศนี้แล้ว ไม่ใช่ทิศนั้นจะซ้ายจะขวาจะตรงมาต้นทาง นี่ผิดทางนะครับ ก็ผิดสิครับ ปกติจะทำท่าไหนครับ จะได้บอกว่ามันไม่ผิดยังไงครับ คุณจะทำไงครับยืดหลังไปครับ นี่คือตัวเบี้ยวเลยเนี่ยตัวตรงเลยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยนี่ผมนั่งเนี่ยที่ว่าสู้หลังสู้แรงผมไปอยู่ทางเนี่ย ตาเตี้ยเลยเนี่ยตาไข่ จะห้อยหมดแล้วตาเตี้ยเลย สวยครับคุณติ๋ว
ผิดใช่ไหมเนี่ย
ดูนะฮะ ไม่ผิดนะ สวยแล้ว สวย